อ่ะคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องเอ้ย กับบรรยากาศ อึมครึมพี่น้องเอ้ยนู่น เป็นทรงคือฝนสิตก แต่ก็รอลุ้นกันไปพี่น้องเอ้ย วันนี้ก็เป็นอะไรเลขออกหรือยังพี่น้อง <laughs> ถือเลขบ่ หรือว่าคือเก่าบ่ เออก็ เหมือนเดิมพี่น้องช่วงนี้ มาพูดถึงเรื่อง เฮ็ดนาคือเก่านั่นแหละ ก็มี <coughs> โอ้ยขอโทษพี่น้องเอ้ย เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์มา ให้เปรียบเทียบพี่น้องเปรียบเทียบ ระหว่าง นาหว่าน เออกับ นาหยอดเออแต่ว่าหยอดก็หยอดแบบแห้งๆคือกันนี่แหละพี่น้องนาหยอดกับนาหว่านเพิ่นว่าแบบไหนมัน แบบไหนมันดีกว่ากันแบบไหนมัน มันได้ผลผลิตดีกว่ากันอ่า ไอ้คลิปนี้นี่สำหรับ ความคิดเห็นส่วนตัวนะพี่น้องนะโอ้ยฟ้าฮ้องพี่น้อง ฟ้าฮ้องแล้ว เอ่อความคิดเห็นส่วนตัวนะพี่น้องนะสำหรับนาหยอดกับนาหว่านนะ สำหรับข้าวนาปีสำหรับพื้นที่ ภาคอีสานของเราคือ สำคัญก็คือหัวใจหลักก็คือเรื่องน้ำพี่น้องเอ่อเรื่องน้ำมันไม่แน่นอนหัวใจหลักๆเลยก็คือเรื่องน้ำมันบ่แน่นอน เพราะฉะนั้นนี่พอน้ำมันไม่แน่นอนเออน้ำมันไม่รู้ว่าจะมาตอนไหนนี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาหลักๆก็ อีกตัวหนึ่งที่มันสิตามมาก็คือเรื่องวัชพืชพี่น้องเรื่องวัชพืช เพราะฉะนั้นนี่ สำหรับความคิดเห็นส่วนตัวผมนะ ผมสิยกตัวอย่างให้เบิ่งพี่น้อง <coughs> ว่า นาหยอดเนี่ย ต้นทุนมันสูงเด้พี่น้องต้นทุนมันสูงกว่านาหว่านอีกเด้ เออนาหว่านเนี่ย สมมุติว่าเราไถเสร็จมาเนี่ยแล้วเราหว่านเข้าไปคือเราหว่านเองได้พี่น้อง แต่ถามว่านาหยอดเนี่ย นาหยอดเนี่ย ถามว่าถ้าเจ้าบ่มีเงินซื้ออุปกรณ์หยอดเนี่ย เจ้าสามารถหยอดเองได้ไหม สิบไร่ห้าไร่สิบไร่สามารถหยอดเองได้บ่ อ่า <coughs> มันบ่ได้พี่น้องเออมันไม่เหมือนนาหว่านเนี่ย นาหว่านเนี่ยสมมุติว่าเราไถแบบเนี้ย แล้วเราก็เอาเทข้าวใส่คุแล้วก็หว่านไปหว่านไปเราทำเองได้ห้าไร่สิบไร่แม่นบ่ล่ะเออไม่ได้เสียค่าจ้างหว่านเออไม่ได้เสียค่าไอ้ เขาเรียกว่าอะไรล่ะไม่ได้เสียค่า อุปกรณ์อ่า <coughs> แต่สำหรับนาหยอด เออเจ้าสามารถหยอดมือได้ไหม เออมือหนึ่ง มือหนึ่งจกข้าวแล้วก็ขุดหลุมจอบหว่านขุดหลุมจอบใส่หลุมขุดหลุมจอบใส่หลุมสามารถเฮ็ดเองได้บ่เออห้าไร่สิบไร่นี่ ผมว่ายากอยู่นะอืมยากอยู่นะเออเพราะฉะนั้นแล้วนี่ การหยอดข้าวก็ จะมาเฮ็ดแบบนี้ก็บ่ได้เออเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันจะต้องคือนาหยอดนะเขาจะต้องส่วนมากจะเป็นการจ้างพี่น้อง เออจ้างเครื่องหยอด เออต้นทุนเพิ่มขึ้นมาอีกบ่ ต้นทุนเพิ่มขึ้นมาอีกเออแล้วทีนี้ <coughs> พอหยอดเสร็จแล้วเนี่ย ต้นทุนมันเยอะกว่านาหว่านเนี่ยแล้วทีนี้ ช่องว่างพี่น้องเฮาต้องเบิ่งช่องว่าง หน้าหยอดนี่มันต้องเป็นแถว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 ไปแม่นบ่เออพอเป็นแถวเป็นแถวเป็นแถวเนี่ย ช่องว่าง ช่องว่างมันจะกว้างเออเป็นศอกพุ่นละเออช่องว่างมันประมาณสักหนึ่งฟุตอ่ะประมาณหนึ่งไม้บรรทัดเอาช่องว่างแต่ละช่อง เพราะฉะนั้นนะพอช่องว่างแต่ละช่องมันมีช่องว่างนี่สำคัญเนี่ยคือวัชพืชอีกแหละพี่น้องอ่า <coughs> วัชพืชมันขึ้นอีกเด้บาดนี้เออเฮ็ดอะไรบาดนี้เออก็ต้องได้กำจัดอีกกำจัดก็มีเครื่องกำจัดบ่หรือว่าสิถากเอาหรือว่าจะถากเอาอ่าก็ยากอีกแม่นบ่มันบ่คือหน้าหว่าน หน้าหว่านเนี่ยหว่านไปเลยเออมันไม่มันไม่เป็นระเบียบก็ไม่เป็นไรแต่คือมันจะ <coughs> มันจะช่วยในเรื่องของการลดช่องว่างพี่น้องลดช่องว่างระหว่างนาเนี่ยเออไม่ให้มันมีช่องว่างให้ให้หญ้าขึ้นเออเพราะว่าคือว่าไงคือมันกระจายตัวกันอยู่นะพอมันกระจายตัวกันอยู่เนี่ยคือมันจะช่วยช่วยควบคุมวัชพืชนี่ไม่ให้มันให้วัชพืชนี่มันรั้งให้วัชพืชมันขึ้นยากเออมันบ่คือหน้าหยอดหน้าหยอดนี่คือช่องว่างมันเยอะพี่น้องเออมันเฮ็ดให้หญ้าหลายเด้เออเพราะว่าหน้าปีเฮาก็คือว่าแหละวนมาอีกเหมือนเดิมว่ามันไม่แน่นอนเรื่องน้ำพี่น้องอ่าสำคัญนะคือ หน้าภาคอีสานเฮานะคือมันมันสำคัญคือมันมันมันปัญหาเรื่องน้ำนี่แหละพี่น้องปัญหาเรื่องน้ำคือสำคัญมากเลยนะเออเราควบคุมน้ำไม่ได้พี่น้องเออเฮ็ดจังไดก็ควบคุมบ่ได้เออจะปล่อยเข้าจะปล่อยออก คือต้องรอน้ำฝนอย่างเดียวนะรอเทวดาอย่างเดียวเพราะฉะนั้นนะมันมันเลยทำให้การจัดการเรื่องวัชพืชเนี่ยมันจะเป็นเรื่องยากพี่น้องเออมันเป็นเรื่องยากเออถามว่าผลผลิตนี่ ผลผลิตมันมันก็ได้พอๆกันอะไรพี่น้องเออผลผลิตมันได้พอๆกันนั่นแหละเออแต่ว่าไอ้ขั้นตอนในการทำนาหยอดเนี่ย มันเยอะกว่านาหว่านข้าวแห้งอีกเด้พี่น้องเออแล้วอีกอย่างนะสำคัญก็คือวัชพืชเนี่ยเออวัชพืชเนี่ย มันมันหลายกว่าเออมันมีโอกาสที่จะ <coughs> มีโอกาสที่จะเยอะเออเพราะว่าช่องว่างระหว่างแถวมันกว้างไงเออแล้วพอทำได้ปุ๊บนี่ ขั้นตอนอีกสุดท้าย ตอนเก็บเกี่ยวอีกพี่น้องเออตอนเก็บเกี่ยวนี่ มันมีโอกาสที่ข้าวจะตกหล่นเยอะกว่านาหว่านอีกเด้อ่าเพราะว่าอย่างมันถึงมีโอกาสตกหล่นเยอะ ก็เพราะว่าช่องว่างมันกว้างอีกแหละพี่น้องเออพี่น้องลองจินตนาการดูระหว่าง สมมุติว่าตัดผมเนี่ยเออตัดผมคนที่ผมดกๆผมหนาๆเนี่ย ตัดไปเนี่ย มันสิหลุดออกมาเป็นตอนเป็นตอนเป็นตอนเลย โอกาสตกหล่นมันมันจะมันจะน้อยแม่นบ่ล่ะเออแต่สำหรับคนที่ <coughs> มีผมบางๆผมที่เป็นแถวเปรียบเสมือนนาหยอดเนี่ย มันก็มีโอกาสที่จะตกหล่นง่ายเออพี่น้องสังเกตเบิ่งเลย นาดำกับนาหว่านเนี่ย เวลาเกี่ยวข้าวนี่ หน้าดำที่เป็นมีช่องว่างเยอะเนี่ย เวลารถมันเกี่ยวเนี่ยโอกาสมันตกหล่นสูงพี่น้องเออโอกาสตกหล่นสูงเออแต่ถามว่าผลผลิตมัน <coughs> มันได้หลายกว่านาหยอดบ่หรือว่าได้หลายกว่านาหว่านบ่ถ้ามันนาดำผมว่าถ้าทำจริงๆอ่ะมันก็ได้เกือบเกือบจะเท่าๆกันนั่นแหละพี่น้องผมว่านะเออเนื่องด้วยปัจจุบันนี้เนี่ยคือ ผมบอกเลยว่ามัน ถ้าจะให้เรามาวนทำนาทั้งปีแบบเนี้ยเออเสียเวลาตั้งสี่เดือนห้าเดือนวนมาประคบประหงมเฮ็ดให้มันดีๆแบบนี้เนี่ยมันมัน มันได้อะไรพี่น้องถามก่อนว่ามันได้อิหยังเพราะฉะนั้นนะการเฮ็ดนาผมบอกเลย <coughs> ด้วยสภาวะในปัจจุบันทั้งค่าไถค่าเกี่ยวค่าปุ๋ยค่าการจัดการเออค่าอิหยังก็แล้วแต่ในการเฮ็ดนาคือมันแพงทุกอย่างพี่น้องมันแพงทุกอย่าง เพราะฉะนั้นน่ะเราจะทำให้มันแพงไปเพื่ออะไรเอาเฮาได้ประโยชน์อิหยังจากการเฮ็ดให้มันแพงแล้วได้ได้ ได้ผลผลิตก็ไม่ได้จะมากอะไรซะมากมายขนาดนั้นน่ะเออเฮาทำไปเพื่ออิหยังเอาถามก่อนเออผมถามแค่นี้แหละเออผมว่านะทำข้าวเนี่ยปลูกข้าวนี่ทำยังไงก็ได้ให้มันให้มันลดต้นทุนได้มากที่สุดเออแล้วผลผลิตเนี่ยเออถึงมันจะได้ไม่เท่านาดำเออแต่อย่างน้อยเนี่ยเฮามีเวลาไปเฮ็ดงานอย่างอื่นเฮามีเวลาไปหาเงินอย่างอื่นเออแบบนี้สิดีกว่าบ่แม่นบ่พี่น้องเออแนวใดแนวใดผมก็ผมก็มักนาหว่านพี่น้องนาหว่านน่ะมันมันสะดวกรวดเร็วง่ายหลายๆอย่างพี่น้องมันมันมันง่ายหลายอย่างเลยสำหรับนาหว่านข้าวแห้งนะเอออันนี้สำหรับความคิดเห็นส่วนตัวนะเออคือนาหยอดนี่มันจ้างเขาไถจ้างเขาปั่นจ้างเขาหยอดอีกเออมันมันมันแพงขึ้นไปอีกพี่น้องต้นทุนมันสูงขึ้นไปอีกเออแล้วอีกอย่างเนี่ยโอกาสที่จะทำให้วัชพืชเจริญเติบโตเนี่ยมีโอกาสสูงด้วยเพราะว่าช่องว่างมันช่องว่างมันเยอะพี่น้องเออช่องว่างมันหลายนะเออมันนาหว่านข้าวแห้งเหมือนเรานี่ผมว่ามันมันบ่ค่อยเหมาะดอกพี่น้องมันไม่ค่อยเหมาะหรอกเออนาหว่านนานานาหยอดเนี่ยผมว่านาหยอดเนี่ยผมว่าเหมาะสำหรับพื้นที่ที่จัดการน้ำได้เออพื้นที่ที่สามารถควบคุมน้ำได้เออคือ หยอดข้าวเสร็จข้าวงอกได้หนึ่งเดือนอันนั้นอัดน้ำตึงน้ำใส่เลยเออมันมันจะมันจะควบคุมหญ้าได้ดีเออแต่ถ้าหยอดไปแล้วนี่หนึ่งเดือนสองเดือนยังไม่สามารถเอาน้ำเข้าได้เนี่ยพี่น้องก็คิดดูเอาว่า ช่องว่างระหว่างแถวของการหยอดข้าวเนี่ยอิหยังสิเกิดขึ้นมันก็คือหญ้าหญ้ามันก็เกิดขึ้นอีกพี่น้องอ่าแต่ตรงกันข้ามถ้าเป็นนาหว่านเนี่ยข้าวมันกระจายตัวดีพอข้าวมันกระจายตัวดีเนี่ยโอกาสที่วัชพืชมันจะขึ้นเนี่ยมันก็มีน้อยพี่น้องเพราะว่าอหย่างเพราะว่าช่องว่างมันมันมีน้อยไงเออมันก็เลยเฮ็ดให้สามารถควบคุมวัชพืชควบคุมหญ้าได้ในระดับหนึ่งอ่าคือไม่ใช่อะไรหรอกพี่น้องผมเฮ็ดมาแล้วที่ผมบอกจังซี่นะเออผมเห็นมาแล้วเออไม่ใช่ว่าจินตนาการพี่น้องเออจังไดจังไดผมกัดผมว่านาหว่านนาหว่านดีกว่านาหยอดดีกว่านาดำซะด้วยซ้ำเอาพูดถึงว่าสถานการณ์ความเป็นจริงในปัจจุบันนี้นะเออด้วยสังคมที่เราต้องแล่นหาเงินนะพี่น้องเราต้องหาเงินน่ะมันไม่ใช่ว่าเราจะมาทุ่มเทให้แต่กับทำนามีหยังก็ทุ่มทุนให้ให้แต่เฮ็ดนาเออทำนาให้มันดีๆเออให้มันคักๆเออให้ได้ผลผลิตแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยข้าวเนี่ยมันขายได้ขายไม่ได้ราคาแบบเนี้ยแล้วเฮาสิทุ่มทุนเฮ็ดให้มันเขาเรียกว่าทำให้มันเสี่ยงที่จะขาดทุนไปเพื่ออะไรอ่าแม่นบ่คือทำยังไงก็ได้นะอย่าให้มันขาดทุนมันสิดีกว่าบ่พี่น้องลองไปพิจารณาลองเบิ่งพี่น้องสำหรับนาหยอดกับนาหว่านสำหรับความคิดส่วนตัวผมมองว่า <coughs> นาหว่านลดต้นทุนมากที่สุดแล้วก็ผลผลิตเนี่ยผมว่าก็ได้พอๆกันกับนาหยอดนั่นแหละอ่าแม่นบ่ลองเอาไปพิจารณาลองเบิ่งพี่น้องบ่มีผิดบ่มีถูกดอกเออมักแนวใดเฮ็ดตัวนั้นโลกผมก็แค่นำเสนอในความคิดส่วนความคิดส่วนตัวที่ผมที่ผมเคยเห็นเคยทำคือการกำหน้าตมไปแหละเออหน้าหว่านตมผมก็บอกไปแล้วว่า <coughs> มันไม่เหมาะสำหรับภาคอีสานที่ควบคุมน้ำไม่ได้เออเพราะว่าหน้าตมนี่โอกาสที่หญ้ามันจะเยอะเนี่ยมีโอกาสสูงมากๆเลยในพี่น้องเออมีโอกาสสูงมากเลยนะนาตมในภาคอีสานที่ควบคุมน้ำไม่ได้เนี่ยเออเพราะว่ามันคือมันมันหญ้าแห้งแห้งเขาเรียกว่าหญ้าอะไรหญ้าไอ้หญ้าหนวดอะไรนะหญ้าหนวดปลาดุกอ่ะแห้งหลายแบบนั้นไอ้ตัวนั้นยิ่งยิ่งยิ่งไอ้ยิ่งฉีดไม่ตายฉีดยาบ่ตายเออต้องมีแต่ตัดแล้วก็ขังน้ำใส่อย่างเดียวแบบนั้นนะเออก็ลองไปพิจารณาลองดูพี่น้องเอออันไหนที่เราเห็นสมควรคือว่าเนาะคือบางคนเขาก็ <coughs> ถ้าเราเขาเรียกว่าอะไร อาจจะไม่เชื่อในสิ่งที่คนอื่นเขาพูด เออ <coughs> คือต้องได้ลองเองอย่างประมาณนั้นนะแต่ผมบอกเลย ไม่ต้องไปลองดอก เออ บางสิ่งบางอย่างเราก็ไม่จำเป็นต้องลอง แล้วแค่เรามองดูก็รู้แล้วว่ามันจะได้หรือไม่ได้ เออ ก็ประมาณนี้พี่น้องสำหรับความคิดเห็นส่วนตัว จังไดจังไดผมกะมองว่าข้าวนาหว่านดีกว่านาหยอด เออ มันด้วยเรื่องการจัดการหลายๆอย่างพี่น้อง เออ สำคัญคือเรื่องวัชพืชกับเรื่องน้ำเนี่ยมัน มันเอาแน่เอานอนไม่ได้ เออ เพราะฉะนั้นนี่ เฮามาควบคุมในเรื่องไอ้ความเสี่ยงในเรื่องของการไม่ให้วัชพืชมันขึ้นก่อนเวลาจะดีกว่า แม่นบ่ เออ เพราะว่าคือ คือรู้ๆอยู่แหละข้าวนาปีนี่ถ้าวัชพืชมันได้ขึ้นแล้วนี่ ผมบอกเลยว่า เขานี่รั้งพี่น้อง เออ รั้งแล้วก็อาจจะ อาจจะไม่สวยนะ เออ มันจัดการยากพี่น้อง เออ ก็เล่าสู่กันฟังพี่น้องประมาณนี้เล่าสู่กันฟัง ไม่มีสาระอะไรมากมาย ฝนสิตกแล้วพี่น้อง เออ เว้าหลายบ่ได้ อ่า ประมาณนี้ซ้ำนี่ล่ะ